สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถนะคะ เป็นคันนี้เลย Mitsubishi Attrage นะคะ ปี 2020 ด้วยเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาตัวรถอยู่นะคะ ไว้ใช้งานปีใหม่ๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมเลขไมล์เพียง 10,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์ที่หน้าจอนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถแล้วก็ body ของคันนี้นะคะ รอบคันกันเลยนะคะ แต่ก่อนรับชมนะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็ได้ตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อย กระจังหน้านะคะ โครเมียมพร้อมกับตัว โลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียนรถนะคะ 1ขอไข่ยอยักษ์ 3298 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมตัวรถคันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยเลย ต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะไมล์น้อยด้วยเป็นเบนซินล้วนนะคะ ecocar อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมยาง Bridgestone ล้อกระทะนะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวที่แก้มตัวรถติดตั้งมาให้เรียบร้อย ติดฟิล์มมาให้ลูกค้านะคะ พร้อมใช้งานเรียบร้อยทั้งคันนะคะ มาพร้อมตัวรถนะคะที่ได้คิ้วกันสาดนะคะ เรียบร้อยเช่นเดียวกันนี่ ที่จับปิดเปิดประตูรถนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น โครงสร้าง body นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยอ่ะ กระจกเดิมๆนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยจริง ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ หรือว่าหาไว้ใช้งานอยู่ใช้ยาวๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าได้ยางปี 20 มาด้วยนะ นี่เรามาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ ไฟท้ายนะคะเขาครอบกรอบนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัว body ด้านหลังนะคะ ที่โฉบเฉี่ยวถือว่ากระทัดรัดและที่สำคัญนะคะ วัยรุ่นใช้ได้วัยทำงานใช้ดีนะคะ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าโลโก้ทุกจุดเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าโลโก้ของตัว Attrage นะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ โลโก้ Mitsubishi นะก็ยังอยู่แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของ body ตัวรถนะคะ ด้านข้างตัวรถบ้าง พามาชมนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายตะเข็บสีดำนะคะ มาพร้อมตัวเบาะนะคะ ที่ระบายความร้อนได้ดีแน่นอนนะคะ ใครที่ชอบเบาะผ้าอยู่แล้ว หรือว่าหาเบาะผ้าอยู่นะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะคะ บอกเลยว่าระบายความร้อนได้ดีนะคะ ต่อให้เรานะคะเอารถไปตากแดดไว้ร้อนแค่ไหนนะคะ ก็ถือว่าตัวเนี้ย เขาก็จะช่วยระบายความร้อนให้เราแบบว่ารู้สึกว่าไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไปนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมแอร์นะคะ ที่เป็นแอร์ทรงกลมนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ มาพร้อมตัวแอร์นะคะ แล้วก็ได้จอนะคะ เป็นจอ Android จอสัมผัสเรียบร้อยแอร์อนาล็อกนะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชัน1ฝั่งนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เป็น body ภายในของคันนี้บอกเลยว่าใหม่จริง ลูกค้าค่ะหารถที่ไหนไม่ได้นะคะ แนะนำนะคะ โทรมาสอบถามเอิญก่อนนะคะ เพราะว่า ของเอิญนะคะ มีจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ด้วยเลยนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ นี่เพดานด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสี เป็นในส่วนของกำมะหยี่นะคะ เป็นสีที่แบบว่าใหม่ๆ เดิมๆเลย เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้กันบ้างเลยชมนะคะ
พามาชม
ในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถ ecocar ที่ประหยัดน้ำมันมากๆด้วย ใครที่อยากได้รถที่ขับในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดและประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ คันนี้มาพร้อมโครงสร้าง body ตัวรถนะคะ โครงสร้าง body เดิม เครื่องเดิมไม่เคยทำเครื่องมาแน่นอนที่สำคัญหัวน็อตยังไม่มีรอยไขรอยถอดมาแต้มสีจากโรงงาน ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะคะ พร้อมแผ่นกันความร้อนนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ โครงสร้าง body ของตัวรถคันนี้คานเดิมๆเม็ดอาร์คนะคะ รูกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นโครงสร้างตัวรถนะคะ ก็เป็นโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะ นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถนะคะ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะออกได้ขอเพียงมั่นใจนะคะ และโทรมาสอบถามเอิญนะคะ เพราะว่าคันนี้ผ่อนเบาๆ สบายๆ แน่นอนนะคะ ผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง 84 งวดที่สำคัญถ้าลูกค้ามีเครดิตดีนะคะ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะ ใครที่มีเครดิตดีเอาดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลยนะคะคันนี้สนใจโทรมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถนะคะ ที่เป็น ecocar นะคะ ให้กับลูกค้าได้ชมอีกเรื่อยๆเลย บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยสีเดิมๆเลย ขอบคุณค่ะ